สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับครูก้าวนะครับ วันนี้ครูก้าวจะมาสอนวิชาสังคมศึกษานะครับ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาตอนต้นนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของการเคารพสิทธินะครับ ซึ่งเรื่องนี้มันจะต่อจากนะครับในคาบที่แล้วนะครับ ที่เราเรียนกันนะครับ ในเรื่องของสิทธิเสรีภาพบทบาทหน้าที่ใช่ไหมครับอ่าสิทธิคืออะไรครับนักเรียน สิทธิคือ ทบทวนนั้นก่อนนะครับ สิทธิคือสิ่งที่อ่ากฎหมายเนี่ยได้รับรองใช่ไหมครับ คุ้มครองว่าเราเนี่ย มีสิทธิ์ในอะไรบ้าง อย่างเช่นสิทธิ์ใน ชีวิตและร่างกายของเราเองใช่ไหมครับ สิทธิ์ในทรัพย์สินนะครับ สิทธิ์ในอะไรครับ การรักษาพยาบาลของรัฐ โดยเราเนี่ยจะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับ หรือแม้กระทั่งสิทธิ์ที่จะคุ้มครองตามกฎหมายอย่างเท่าเทียมกันทุกคนนะครับอ่านี่คือสิทธิ์ที่กฎหมายให้เรานะครับ รับรองคุ้มครองเรา ส่วนเสรีภาพนะครับที่แล้วคืออะไรครับนักเรียน อ่าเสรีภาพคือเราเนี่ยสามารถเลือกเคหสถานที่จะอยู่อาศัยของเราได้ ถูกไหมครับ ทีนี้เนี่ยเราสามารถที่จะสื่อสารกันโดยอ่าชอบด้วยกฎหมายก็ได้ เราสามารถที่อะไรครับเลือกนับถือศาสนาใช่ไหมครับเราจะนับถือศาสนาอะไรก็ได้นะครับ กฎหมาย ของเราเนี่ยเปิดโอกาสนะครับ ให้เราเนี่ยเลือกได้เต็มที่ แล้วก็ ตลอดจนอาชีพนะครับ เราสามารถเลือกว่าเราจะประกอบอาชีพอะไรก็ได้ อันนี้คือเสรีภาพ ทีนี้สำหรับวันนี้เนี่ยนะครับ เราจะมาเรียนกันในเรื่องของการเคารพสิทธินะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าทำไมนะครับ เราเนี่ยถึงจะต้อง อ่ามีการเคารพนะครับอ่าพวก สิทธินะครับอ่ามันจะมีประโยชน์หรือมันมีอะไรนะครับทำไมเราถึง จะต้องอ่าปฏิบัตินะครับอ่าถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเรียนกันเลยนะครับ
สวัสดีครับน้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนในวันนี้นะครับ ในครั้งที่แล้วเราเรียนรู้เรื่องความหมายของสิทธิเสรีภาพกันไปแล้ว ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่าเราจะมีแนวทางในการปฏิบัติตนเพื่อแสดงถึงการเคารพสิทธิของผู้อื่นได้ยังไงกันบ้าง ซึ่งในบทเรียนที่แล้วเราก็ได้คุยถึงเรื่องนี้กันไปบ้างแล้ว ตอนนี้เราไปทบทวนเรื่องสิทธิเสรีภาพกันก่อนครับ
คำว่าสิทธิเสรีภาพ แยกมาจากคำสองคำ คือ คำว่าสิทธิ และคำว่าเสรีภาพ สิทธิหมายถึง อำนาจอันชอบธรรม ซึ่งบุคคลทุกคนพึงมีหรือพึงได้ โดยไม่ไปเบียดเบียนคนอื่น เช่น สิทธิในชีวิตและร่างกาย สิทธิในการได้รับการศึกษา สิทธิที่จะมีส่วนร่วมในการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ หรือสิทธิในการได้รับการปกป้องคุ้มครองร่างกาย เป็นต้น เสรีภาพคือ อิสระในการทำสิ่งใดๆก็ได้ โดยที่สิ่งที่ทำนั้นไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน และไม่ขัดต่อหลักกฎหมายบ้านเมือง เช่น เสรีภาพในการนับถือศาสนา เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น เสรีภาพในการประกอบอาชีพ เสรีภาพในการพูด เสรีภาพในการเขียน หรือเสรีภาพในการเลือกทำกิจกรรมต่างๆ เป็นต้น
ทบทวนสิทธิเสรีภาพไปแล้ว และก็ได้เวลาของเรื่องการแสดงออกในการเคารพสิทธิของผู้อื่นแล้วล่ะครับ น้องๆต้องจำให้ขึ้นใจนะครับว่า ถ้าเรารู้จักเคารพและไม่ไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของผู้อื่น จะทำให้เราอยู่ร่วมกันในสังคมและชุมชนด้วยความสงบและมีความสุข เราไปดูกันนะครับว่าเราจะแสดงถึงการเคารพสิทธิของผู้อื่นได้ยังไงบ้าง วันนี้เป็นเวลาพักเที่ยง พลอยรับประทานอาหารกลางวันอยู่ในโรงอาหาร และครูไพลินมาขอนั่งข้างๆ แล้วทั้งคู่จึงได้พูดคุยกัน
พลอย กินเสร็จหรือยังจ๊ะ ครูขอนั่งด้วยคนได้ไหม
เสร็จแล้วค่ะคุณครู คุณครูคะ เมื่อกี้นี้ ตอนที่หนูต่อแถวซื้ออาหาร มีรุ่นพี่ผู้ชายตัวใหญ่ๆ แซงแถวแล้วก็ชนหนูด้วยค่ะ อาหารในจานเกือบหกเลยค่ะ แต่ยังดีที่ไม่หกนะคะ แล้วพี่คนนั้นเขาก็ไม่ขอโทษหนูด้วยค่ะ
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆครับ จากเรื่องราวที่พลอยเล่าให้ครูกันดาฟัง น้องๆคิดว่า รุ่นพี่ของพลอยคนนั้นทำถูกต้องหรือเปล่า และเพราะเหตุใดช่วยกันแสดงเหตุผลนะครับ
แซงแถวมาชนผู้อื่นแล้วไม่ขอโทษแบบนี้ไม่ดีเลยนะคะ ไม่เคารพสิทธิ์ของผู้อื่นเลย พลอยยังจำเรื่องสิทธิส่วนบุคคลที่เราได้เรียนในห้องเรียนได้ใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ หนูจำได้ค่ะ คุณครูบอกด้วยว่าเรามีสิทธิ์ของเรา และใช้สิทธิ์ของเราได้ แต่ต้องไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนค่ะ
ใช่แล้วจ้า นอกจากเราจะใช้สิทธิ์ของเราแล้ว เราก็ต้องเคารพสิทธิ์ของผู้อื่นด้วย
เราจะแสดงความเคารพสิทธิของผู้อื่นได้อย่างไรบ้างหรือคะคุณครู
นักเรียนคะ เราสามารถแสดงออกถึงการเคารพสิทธิของผู้อื่นได้ด้วยวิธีง่ายๆค่ะ เช่นที่พลอยเล่าให้ครูฟังเมื่อสักครู่นี้ไง เราไม่ควรแซงแถวในขณะที่คนอื่นกำลังเข้าแถว หรือถ้าเราเป็นคนทำผิด เช่น ถ้าเราเป็นคนชนคนอื่น ก็ควรกล่าวคำขอโทษ เราไม่ควรพูดจากับผู้อื่นด้วยถ้อยคำที่ไม่สุภาพ ไม่ควรนำของผู้อื่นมาใช้โดยไม่ขออนุญาต หรือไม่ทำร้ายร่างกายผู้อื่นค่ะ และเบิ้มคิดว่ามีวิธีไหนอีกไหมที่เราไม่ควรทำ เพราะจะทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ช่วยบอกครูหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ผมเจอเมื่อเช้านี้เองครับ เพื่อนมาหยิบดินสอสีของผมไปใช้แล้วไม่บอกก่อน ผมหาอยู่ตั้งนานก็ไม่เจอ ผมเลยส่งงานคุณครูไปโดยไม่ได้ระบายสี พอคุณครูตรวจก็บอกให้ผมกลับไปทำใหม่ ตอนหลังเพื่อนก็เอามาคืน
ยกตัวอย่างได้เก่งมากค่ะ ตอนนั้นเบิ้มรู้สึกเดือดร้อนไหมคะ
โกรธมากเลยครับ ตอนแรกคิดว่าถูกขโมย ผมเกือบจะร้องไห้อยู่แล้ว แต่เพื่อนนำมาคืนเสียก่อน
ตอนนำมาคืนเพื่อนเขาขอโทษไหมคะ
ขอโทษครับ
พอเพื่อนนำมาคืนแล้ว ขอโทษ เบิ้มรู้สึกอย่างไรบ้าง
ดีใจครับที่ดินสอสีไม่หาย ตอนแรกก็โกรธเพื่อนเหมือนกันครับ แต่พอเพื่อนมาขอโทษ ผมก็ไม่โกรธแล้ว
เบิ้มเป็นเด็กดีนะคะ เบิ้มพอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ ว่าเราควรเคารพสิทธิส่วนบุคคลของผู้อื่นอย่างไร เราต้องมีมารยาทในการอยู่ในสังคมนะคะ สิ่งที่ครูอยากให้นักเรียนฝึกจนเป็นนิสัยก็คือ ไม่ควรแซงแถวคนอื่น ไม่ควรส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่น เช่น เมื่ออยู่ในห้องประชุมหรือห้องเรียน รู้จักกล่าวคำขอโทษ เมื่อทำให้ผู้อื่นเกิดความไม่สบายใจ หรือกล่าวคำขอบคุณเมื่อผู้อื่นทำอะไรให้เราด้วยนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ถือเป็นการให้เกียรติผู้อื่นด้วยค่ะ เห็นไหมคะว่าไม่ยากเลย นักเรียนอย่าลืมนำสิ่งที่ครูสอนไปปฏิบัติตามด้วยนะคะ
อย่างที่คุณครูได้บอกนะครับน้องๆ ว่าเราสามารถแสดงออกถึงการเคารพสิทธิของผู้อื่นด้วยวิธีการง่ายๆ เช่น ไม่ทำร้ายร่างกายผู้อื่น พูดจากับผู้อื่นด้วยถ้อยคำที่สุภาพ ไพเราะ ไม่หยิบของของผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต มีมารยาทในการอยู่ในสังคม เช่น ไม่แซงแถวหรือส่งเสียงดังรบกวน รวมทั้งการกล่าวคำขอโทษเมื่อทำให้ผู้อื่นไม่สบายใจ และการกล่าวคำขอบคุณเมื่อผู้อื่นทำสิ่งต่างๆให้เรา น้องๆเห็นด้วยหรือไม่ครับว่าแต่ละวิธีการนั้นสามารถทำได้ไม่ยากอย่างที่ครูการดาบอกจริงๆ น้องๆต้องนำไปปฏิบัติกันนะครับ
หลังจากนะครับที่นักเรียนได้เรียนกันไปแล้วนะครับในเรื่องของการเคารพสิทธิ์เนี่ยนะครับเป้าหมายของเขาคืออะไรนักเรียนทำไมเราต้องเคารพสิทธิ์เพราะอะไรครับ อ่าก็เพราะว่านะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขถูกไหมครับเหมือนดังตัวอย่างนะครับที่อ่าเวลานักเรียน ไปซื้อข้าวที่โรงอาหารใช่ไหมครับ อ่าเพื่อนก็ต่อแถวอยู่แล้วนักเรียนไปแซงได้ไหมครับ อ่าไม่ได้นะครับเก่งมากนะครับเราต้องเคารพนะครับสิทธิ์ของคนที่มาก่อนนะครับเราก็ไปต่อด้านหลัง อ่ามีอะไรครับการ อ่าพูดคุยกับเพื่อนนะครับเราก็ต้องพูดคุยนะครับด้วยอ่าถ้อยคำที่ สุภาพใช่ไหมครับนักเรียนอ่ามีอะไรครับ อ่าอ่าเราก็ต้องอ่า อะไรครับ อ๋อนะครับนักเรียนเก่งมากนะครับ อ่าในเรื่องของชีวิตและร่างกายเนี่ยนักเรียนจะไปแกล้งเพื่อนได้ไหมครับ อ่าไปทำทำร้ายร่างกายเพื่อนได้ไหมครับ อ่าไม่ได้นะครับเก่งมากหรือแม้กระทั่งนะครับถ้านักเรียนเนี่ย อ่าอยากจะยืมของของเพื่อนแล้วเพื่อนไม่อยู่ที่โต๊ะนักเรียนไปหยิบออกมาก่อนเอามาใช้ก่อนแบบนี้ถูกไหมครับ ไม่ถูกนะครับอ่านักเรียนก็ต้องรอให้เพื่อนกลับมาก่อนนักเรียนก็ต้องยืมเพื่อนก่อนนะครับต้อง ให้เพื่อนเนี่ยอนุญาตก่อนว่าเราเนี่ยสามารถยืมดินสอยางลบหรือสีของเพื่อนเนี่ยมาใช้ได้ นะครับอ่าเพราะอะไรครับ ถามถ้าถามในมุมมองกลับกันครับถ้าเพื่อนมาหยิบของนักเรียนนะครับโดยที่นักเรียนเนี่ยไม่ไม่ได้อยู่ที่โต๊ะหรือนักเรียนไม่อนุญาตแล้วเพื่อนหยิบเอาไปใช้นักเรียนชอบไหมครับ อ่าไม่ชอบใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับถ้า เราเนี่ยอยากอยู่ร่วมกับคนในสังคมนะครับอย่างมีความสุขหรืออยากอยู่ร่วมกับเพื่อนในห้องอย่างมีความสุขนะครับนักเรียนเนี่ยก็ต้องเคารพซึ่งกันและกัน นะครับยังไงครูก็ขอฝากเอาไว้ด้วยนะครับและสุดท้ายนะครับในตอนนี้เนี่ยมันยังอยู่ในสถานการณ์ที่โรคโควิดเนี่ยยังระบาดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย นักเรียนก็ต้องรักษานะครับป้องกันนะครับโดยใช้มาตรการนะครับสวมแมสล้างมือแล้วก็เว้นระยะห่างนะครับเราเนี่ยจะต้องมีความรับผิดชอบนะครับต่อสังคมนะครับเพราะว่าเราเนี่ย เคารพนะครับในสิทธิเสรีภาพของผู้อื่นถูกไหมครับแล้วก็เราก็เคารพในสิทธิเสรีภาพของเราเองเหมือนกัน นะครับและนะครับก่อนที่จะจบกันวันนี้นะครับครูเนี่ยได้ทำแบบฝึกหัดนะครับเอาไว้ที่ ที่ในโพสต์นะครับเดี๋ยวนักเรียนเนี่ยสามารถกดไปที่ลิงก์นะครับหรือว่า ขอช่วยผู้ปกครองนะครับให้สแกน คิว อาร์ Code นะครับเพื่อเข้าไปทำแบบฝึกหัดนะครับ อ่าแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยแคปรูปคะแนนนะครับส่งมาในแชทครูด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูขอฝากเอาไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ